สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้ขอนำเสนอข่าวระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 มิถุนายน 2567 เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน
วันที่ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นประธานเปิดอบรมโครงการส่งเสริมความรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมเด็กก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้พื้นฐานของเด็กและเยาวชนก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กถูกใช้แรงงานในรูปแบบที่เลวร้าย ตลอดจนมีความปลอดภัยในการทำงาน ณ วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำพู ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ในวันเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้นายทวีศักดิ์ศรีภูแพน นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธีเปิดและบรรยายในหัวข้อ กฎหมายและระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ตามหลักสูตรผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองบัวลำพู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ 19 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้นายณัฐสันตพัฒน์ จุฑาการ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดหนองบัวลำพู ครั้งที่ 2/2567 โดยมีนายพิสิทธิ์ชัย อภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธาน ณ ห้องประชุมเหมือนแก้ว ตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู เวลา 13:30 น.ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้นางสาวทิสาชนคามบุตร นิติกรปฏิบัติการ และนายสยามการสอน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการจำนวน 5 แห่ง ลูกจ้างรวม 38 คน ณ อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ 20 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้นายณัฐสันตพัฒน์ จุฑาการ และนางสาวกนกอร พิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินกิจกรรมตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 จำนวน 4 แห่ง ในเขตอำเภอสุวรรณคูหา อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ในวันเดียวกัน เวลา 13:30 น.ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 5/2567 โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสนิคม จันทรวิทูล ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยมีผู้บริหารในสังกัดกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประชุม วันที่ 21 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นายณสันตพัฒน์ จุฑาการ และนางสาวกนกอร พิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินกิจกรรมตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 จำนวน 7 แห่ง ในเขตอำเภอนากลาง และอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู ในวันเดียวกัน ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นางสาวสร้อยสุดาวันลีลา เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ผ่านระบบถ่ายทอดสดทาง YouTube โดยมีนายมีชัยโอน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธรรมาภิบาลภาครัฐ เป็นประธาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับความคุ้มครองตามมาตรฐานสากล และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ